รู้จักคุมอารมณ์ อย่าพูดอะไรตอนที่โศกเศร้าเสียใจ เพราะนั่นไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริง อย่าพูดอะไรตอนที่โมโห เพราะนั่นมักเป็นคำพูดที่หักหาญน้ำใจคนอื่น อย่าลงมือทำอะไรในตอนที่สะเทือนใจ เพราะนั่นอาจเป็นการกระทำที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต อย่าตัดสินเรื่องราวต่างๆในตอนที่อารมณ์แปรปรวน เพราะนั่นอาจเป็นการตัดสินที่จะทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต อย่ารับปากใครในตอนที่ดีใจ เพราะหลังจากนั้นอาจนำมาซึ่งความอึดอัดและความลำบากใจ จงควบคุมอารมณ์ของตนเองนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ